ในชีวิตของเรา บางครั้งเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก จนทำให้จิตใจรู้สึกท้อแท้หรือหมดหวัง แต่ธรรมะสอนให้เราเข้าใจว่า ความทุกข์และปัญหานั้น เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว เหมือนเมฆที่ลอยผ่านฟ้า ไม่มีสิ่งใดอยู่กับเราตลอดไป การมองโลกในแง่ดี ไม่ได้หมายความว่า เราต้องหลอกตัวเองว่าไม่มีปัญหา แต่คือการมองเห็นโอกาสในความยากลำบาก และเชื่อมั่นว่าทุกปัญหามีทางออก พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราใช้สติ มองสิ่งต่างๆอย่างเป็นกลาง และมองหาความดีความงาม แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เมื่อเรามองโลกในแง่ดี เราจะพบว่า ความหวังไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มาจากใจของเราเอง ดังนั้น ไม่ว่าวันนี้จะยากลำบากแค่ไหน จงเชื่อมั่นว่า พรุ่งนี้ยังมีโอกาสให้เราเริ่มต้นใหม่ และความหวังจะช่วยนำทางเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง